ไอเดเจ้า
ครับผม
ว่างนี้จิ้มหมูบ้านไอ้แปงเหรอ
แปลงครับแปลง
อ๋อแล้วจิ้มไก่เหรอ
นี่ก็แปลงเหมือนกันครับ
แล้วไข่เหรอ
ไข่ก็แปลงครับ
ไอ้อย่างก็แปง
น้ำมันก็แปลงครับ
โอ้แม่นแต่ว่าน้องลืมเติมน้ำมัน
ครับ
มันขึ้นเห็นแล้วขึ้นห้าหกรอบเลยที่มันลงเลยใจก็บดี
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าช่างเดย์
ครับผมสวัสดีครับพี่เนม
อันตะกี้บ่ได้ยินมันก่อน เอามาเข้ารายการช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมขาอันอย่างกระแปงท่านกระแปงนี่กระแปงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปงหมดเหรอกูยังอ่ะ
ครับ
แต่ว่าลืมเติมน้ำมันอู้กับช่างเดย์ไปแล้วทีนี้เรื่องของคนที่เขาใจรถกันตึงวันตึงวันตึงวันสิ่งที่เราจะต้องประหยัดก็คือ
น้ำมัน
น้ำมัน
แม่นแม่นครับแม่นครับ
แม่นกับเจ้า เวลาที่เขาขับรถเนี่ยลูกบ้านไปเนี่ยกันเขา ไปปิกตึงวันเขามีวิธีการจะได้ที่เขาจะประหยัดน้ำมันได้พ่องเจ้าช่างเด
ครับครับก็สาเหตุที่ทำให้รถเฮาเนี่ยกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากผิดปกตินะครับ
เจ้า
หลักๆก็จะเป็นคืออันดับแรกก็คือจะเป็นเกี่ยวกับขาซิ่งขาแรงเนาะ
อืม
เพราะว่าเกี่ยวกับการพฤติกรรมการขับขี่ที่การขับแต่งซิ่งแต่งแรงอย่างนี้เราต้องการรถให้มันเน้นแรงอย่างละ
เจ้า
แน่นอนครับมันต้องกินน้ำมันเชื้อเพลิงและอันรถอันรถจะมาแรงเนาะ
อืมอืม
อันที่สองก็คือเกี่ยวกับการบรรทุกน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินมาตรฐานเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะทำงานหนักเพราะฉะนั้นก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงได้เหมือนกันก็มีส่วนเหมือนกันถัดมาก็เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับสารหล่อลื่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องกรองเครื่องที่เสื่อมสภาพการใช้งานค่อนข้างหนักแต่บ่ได้การดูแลบำรุงรักษาบ่ได้เปลี่ยนน้ำมันเลยอะเนาะเครื่องก็จะทำงานค่อนข้างหนักการหล่อลื่นก็จะไม่ค่อยดีหมูนี่ก็จะเปลืองน้ำมันเหมือนกันนะครับถัดมาก็เป็นเกี่ยวกับลมยางอ่อนลมยางอ่อนเนี่ยเพราะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปแล้ว
เจ้า อืม อืม อืม
อี พี เขาแล้วนะว่าถ้าลมยางอ่อนเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้เปลืองน้ำมันได้เพราะว่า เราเครื่องยนต์เนี่ยต้องขับลมยางอ่อนเนี่ยผลักดันตัวรถออกไปจะกินน้ำมันเยอะค่อนข้างกว่าผิดปกติเลย
เจ้า
นะครับถัดมาก็เกี่ยวกับกรองอากาศอ่าหมูเกี่ยวกับกรองอากาศกรองโซล่ากรองอากาศเนี่ยเกี่ยวกับระบบจุดระเบิดตัวเหมือนกันถ้าอากาศไหลเข้าโฟดีก็ทำให้การจุดระเบิดที่ดีแต่ถ้าอากาศบ่เพียงพอสำหรับการจุดระเบิดเพราะฉะนั้นน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะต้องจ่ายเยอะ
เจ้า อืม
เนาะให้เครื่องมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อ่าอย่างสุดท้ายที่ผม อาจะยกตัวอย่างก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบจุดระเบิดของเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลเพราะฉะนั้นจะต้องเกี่ยวกับหัวฉีดของโซล่าถ้ากองถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ยอุดตันการจ่ายของน้ำมันเชื้อเพลิงบ่ดีหมดเนี่ยก็ทำให้เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้เหมือนกันครับ
เจ้า อื มอันนี้ก็เป็นวิธีที่สามารถที่จะตรวจเช็คกันได้ว่าเนี่ยจะได้ที่จะจะประหยัดน้ำมันได้ก็ตรวจเช็คพวกบรรดา
ครับ แม่น
เครื่องยนต์ต่างๆ
แม่นครับ
แล้วก็ตรวจเช็คสภาพจิตใจก่อนขับรถ
อ่าครับผมส่วนเทคนิคการขับเนี่ยมันจริงๆมันก็มันก็จะมีเหมือนเหมือนบ่ค่อยลึกลับนะแต่เราก็ต้องไปปรับปรุงใจอย่างคนเดียวอย่างเงี้ยเนาะจริงๆถ้าการขี่ของรถเนี่ยถ้าขี่ก็คือเราควบคุมความเร็วให้มันได้สม่ำเสมอตลอดเวลายิ่งดีเลย
อืม อื
คือสมมติตัวอย่างอย่างผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราขี่ความเร็วที่ประมาณอ่าสมมติว่าเจ็ดสิบถึงเก้าสิบอย่าง
ม เจ้า
ถ้าเขาขี่เกินร้อยมาได้ปุ๊บนี่รอบเครื่องสูงๆเนี่ยการกินน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีละเนี่ยสองอย่างมูนี่ถ้าเกี่ยวกับกรองอากาศอุดตันมูนี่เราก็ถ้ามีการเช็คระยะเป็นประจำเนี่ยช่างเขาตรวจสอบถ้ากรองบ่ดีเนอร์กรองเสียนะครับก็จะต้องมีการเปลี่ยนตามระยะอยู่แล้วเพราะมูนี่มันจะมีตามระยะอยู่แล้วเนาะในกรณีถ้าเป็นหมู่เกี่ยวกับหัวฉีดมูนี่มันจะต้องมีการตรวจเช็คคือหนึ่งเครื่องยนต์เฮาสั่นสะดุดละจะต้องมีการผิดปกติเพราะอย่างนั้นเราจะต้องถึงแล้วว่ากรองโซล่าอุดตันหรือเปล่าหรือว่าหัวฉีดเราบ่ค่อยดีละตัวนี้ช่างเขาก็จะตรวจสอบให้แล้วก็แนะนำการเสนอลูกค้าไปแหมอย่างเนาะอย่างสมมติว่าลมยางอ่อนเกินไปแหมเราก็มีการตรวจเช็คตรวจประจำเราเติมลมยางได้ค่ามาตรฐานหมูนี่ก็จะช่วยลดในการกินน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างไปได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เจ้า อืม เจ้า เหมือนที่เคยบอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าตรวจเช็คลมยางนี้ตรวจเช็คเดือนละสองเตื่อ
ครับอย่างน้อยเนาะ
วันที่ดีที่สุดคือวันหวยออก เออขับรถออกไปตั้งนอกก็ควรที่จะตรวจนะเจ้า
<laughs> อ่าแม่นครับอ่าถ้าถ้าอย่างผมแนะนำก็คือถ้ามีการตรวจเช็ครถเป็นประจำหรือว่านำรถเข้ามาเช็คศูนย์บริการเขาเป็นประจำเนี่ยเพราะตามคู่มือการซ่อมมันจะมีระยะการเปลี่ยนถ่ายหรือว่าการตรวจสอบตามให้อยู่แล้วถ้าเขาทำตามขั้นตอนหมดเนี่ยก็คืออย่างสารหล่อลื่นยกตัวอย่างเนาะถ้าใช้งานไปจนหมดสภาพโดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบหรือไม่ได้มีการเปลี่ยนถ่ายนะหนึ่งถ้าชิ้นส่วนอย่างเครื่องยนต์มันเสียหายเยอะกว่านั้นเพียงแต่เราลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องมาได้นะครับ
อือหือ
การเช็คระยะเราก็จะได้ประหยัดตังค์เราตัวแล้วก็มันจะเป็นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงของตัวรถเราก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพตัวเองครับ
อืม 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 ทางที่ดีที่สุดในการประหยัดค่าน้ำมันรถ ประหยัดเงินในกระเป๋า ก็คือการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆของรถนั่นเองเจ้า วันนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องนำรถเข้ามาตรวจเช็คบริการที่ศูนย์ของเฮาบอกเลยว่ามีอยู่ ห้า สาขา สาขาหน้าโรงเรียนปริ้น
ครับ
สาขาดอนจันเจ้า สาขาสันปะตอง
นั่น
สาขาจอมตอง และสาขา
สันซ้ายครับ
แน่ แล้วก็อย่าลืมเจ้า ถ้าเกิดว่าจะเอารถมาค่ะที่ศูนย์วันไหน โทรจองได้นะเจ้าที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุเจียงใหม่
อีซูเชียงใหม่ดอทคอม
ดอทคอม เจ้า และที่สำคัญที่สุดสำหรับการนำรถเข้ามาตรวจเช็คที่อีซูซุศาลาเชียงใหม่ของเฮาต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าบ่ต้องกังวลเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณว่าจะเสี่ยงหน้ากอ เพราะว่าที่นี่เรามีช่างผู้ชำนาญการในการดูแล
ครับ
แล้วก็มีอะไรแต่
นั่น
ราคาบะแปง มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ช่างจะตรวจเช็คทุกอย่าง รวมไปถึงประเมิน และแจ้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับคุณผู้ชมตัว
ครับ ถูกต้องครับ
และที่สำคัญที่สุดห้องรับรองที่นี่สะดวกสบายมากเลย แอร์เย็นเย็นฉ่ำฉ่ำบอกเลยว่าบ่ผิดหวัง มาที่นี่ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการกับอีซูซุศาลาเชียงใหม่ ถ้าเลือกกระบะอีซูซุต้องเลือกที่อีซูซุศาลาเชียงใหม่ตะอันนะเจ้า วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว
ครับ โอเคครับ
ลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อน สวัสดีเจ้า
ครับผ มครับสวัสดีครับไม่ปะกันใหม่ครับ